โลลี่ที่เป็นนางฟ้าตัวเล็กและน้าเอ็นดูโลลี่ที่น่ารักใครใครเขาก็รู้โลลี่เป็นสาวน้อยที่เดินมาอยู่หน้าประตูโลลี่พย้ย้มนักนะบอกว่าให้เลี้ยงไอติมหนูโลลี่มีกฎเหล็กต้องรูปร่างเหมือนเด็กปฐมขนาดพอดีมือม,มีรอยยิ้มเข้ามาผสมโลลี่บอกว่าร้อนน้องเลยขอไอติมอบโลลี่กูดีโลลี่กูดี โรล,ลี่หลากหลายสายแล้วแต่จะชอบแบบไหนโรล,ลี่ที่คลาสสิกว่าจะเป็นเด็กใสๆโรล,ลี่ที่ออสูรจะปากแข็งไม่ตกกับใจโรล,ลี่ที่ร้อนแรงเธอว่าจะรุกเข้าสั่โรล,ลี่งในฟอร์สีเธอควรจะมีพี่ชายโรล,ลี่แนวน้องสาวก,ก็มีดามีดมากมายถ้าน้องเรียกพี่โอนี่จังหัวใจพี่คงวายตายโรล,ลิ่กูดีโรล,ลี่กูดี โรลลี่ใส่ชุดอะไรพวกเธอนั้นก็ดูดีโรลลี่ชุดเมทชุดว่ายน้ำก็ล้นถูกใจพี่หมีโรลลี่คุณหมอโรลลี่พยาบาลหรือว่าโรลลี่แม่ชีน่ะต้องการฆ่าเทอมใส่ชุดต้องเปลียนมหาพี่โรลลี่กูไม่รู้แต่ที่รู้กู FBI บิวอนนอนคุกกันมะไอพวกหมีจังไรอยู่เลยหมี